ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสู่รู้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ อดใจรอเสี่ยวินิจเลื่อนวันแถลงศึกแดงเดือดในไทย ยันฟาดแข้ง สิบสอง กรกฎาคมแน่นอน ความเคลื่อนไหวของการแข่งขันฟุตบอลศึกแดงเดือดในรายการ The Match Bangkok Century Cup สองพันยี่สิบสอง ระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูลจะฟาดแข้งกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในเมืองไทย ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ภายในการกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมาก ในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ ล่าสุดเสี่ยวินิจ นายวินิจเลิศรัตนชัย ผู้บริหารบริษัท เฟรชแอร์ เฟสติวัล จำกัด ในฐานะผู้จัดการแข่งขันฟุตบอลศึกแดงเดือดในไทย เปิดเผยผ่านรายการเมาส์กีฬาประสาบีบางปะกงว่า ตามกำหนดเดิมจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการที่สยามพารากอน ในวันที่ สิบ มีนาคม โดยจะมีตำนานแข้งทั้งสองทีม ฝั่งแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด คือแอนดี้โค และฝั่งลิเวอร์พูลยังรอการยืนยัน แต่ต้องยอมรับว่าแต่ละขั้นตอนไม่ง่ายเลยจริงๆ ทำให้วันแถลงข่าวเปิดตัวนั้น ล่าสุดยังต้องเลื่อนออกไปก่อน เนื่องจากทางทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ขอปรับคิวทัวร์เอเชียให้ลงตัวอีกนิดหน่อย วินิจกล่าวอีกว่าส่วนการเปิดจำหน่ายบัตรเข้าชมก็ต้องขยับออกไปอีกเล็กน้อย เพื่อรอการยืนยันวันแถลงข่าวให้ชัดเจนก่อน แล้วรุ่งขึ้นจะเปิดจองวันแรกทันที ซึ่งยอมรับว่าราคาบัตรค่อนข้างสูงในช่วงเศรษฐกิจเช่นนี้ แต่ยืนยันว่าหากขายบัตรหมดทุกที่นั่งก็ยังขาดทุน โดยหวังภาคเอกชนมาร่วมกันเป็นสปอนเซอร์ เพราะถือเป็นกิจกรรมที่ส่งผลดีต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตาชาวโลก สำหรับกระแสขายบัตรได้รับ feedback ที่ดีอย่างล้นหลามตั้งแต่เปิดตัว แต่สำหรับบัตรขอหรือบัตรฟรียืนยันว่าเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แน่นอน ไม่มีใครกล้ามาขอเลยแม้แต่คนเดียว มีแต่ติดต่อเข้ามาขอให้ผมช่วยจองบัตรให้ เพราะเกรงจะซื้อไม่ทัน นับเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน อย่างไรก็ตามเสี่ยวินิจยืนยันว่าทั้งสโมสรลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงกำหนดวันฟาดแข้งในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม และจะยังคงเกิดขึ้นที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลง โดยขอให้แฟนบอลแดงเดือดชาวไทยสบายใจได้ เพราะทุกอย่างได้จรดปากกาเซ็นสัญญากันไว้เรียบร้อยหมดแล้ว ขณะเดียวกันลิเวอร์พูลได้ส่งตัวแทนเดินทางมาสำรวจความพร้อมในเรื่องสนามซ้อมและที่พัก รวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในช่วงที่อยู่เมืองไทย สำหรับสนามซ้อมได้เดินทางไปดูหลายแห่ง ทั้งธันเดอร์โดมของทีมเมืองทองยูไนเต็ด สนามอันพายรามอินทรา สนามโรงเรียนนานาชาติเบอร์โซ ไอ เอส ปี รวมถึงสนามเทพหัสดินเพื่อนำข้อมูลไปตัดสินใจอีกครั้ง เช่นเดียวกับโรงแรมที่พัก ลิเวอร์พูลก็ยังไม่ได้เลือก ส่วนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดล่วงหน้ามาคุยที่เมืองไทยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว และได้จองโรงแรมในไทยไว้เรียบร้อย แต่ยังเปิดเผยไม่ได้ด้วยเหตุผลเรื่องความปลอดภัยด้านกำหนดการเบื้องต้นทั้งสองสโมสรจะอยู่ในเมืองไทยอย่างน้อย สี่ วัน ไม่รวมวันแข่งขัน อาจจะมากกว่านี้หรือไม่ แล้วแต่กิจกรรมที่แต่ละสโมสรจะจัดขึ้นในไทย